สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเข้าสู่รายการคนไทยในต่างแดนวันนี้ครับกับผมการเหมสมิติครับ
ผมดำริศวิยกุลครับ
เช่นเคยครับมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของคนไทยในต่างแดนมานำเสนอกันเป็นประจำครับซึ่งล่าสุดคุณดำริศเพิ่งกลับจากสหรัฐอเมริกาครับ
ครับก็ไปร่วมงานไทยนิวเยียร์สงกรานต์ festival มานะครับ
ครับผมก็คงจะมีรายงานกันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับสาระน่ารู้เรื่องแรกจากประเทศสเปนครับโดยคุณพิมพิรีพีรมานนะครับก็ได้รายงานเนื่องในโอกาสที่สาธุคุณโจแอนอิริกวีเวสซีซิเลนะครับประมุขผู้ครองราชรัฐร่วมกับราชอาณาจักรอันดอร่านะครับได้เปิดโอกาสให้นายกุลกุมุตสิงหราณอยุธยานะครับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมาดริดได้เข้ายื่นพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตณราชรัฐอินดอร่านะครับโดยมีถิ่นพำนักในกรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับเข้าเฝ้าที่พระราชวังเอลิสโอปอเมืองเลลิล่านะครับประเทศสเปนครับ
ครับสาระที่2นะครับก็ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็มีรายงานนะครับภาพบรรยากาศจากการเปิดงานไทยนิวเยียร์สงกรานต์ festival มาให้ชมกันก็ยังมีการแสดงอะไรหลากหลายที่น่าสนใจนะครับไปติดตามชมครับ
ครับ
มิ่งขวัญ ปวงชน
Enjoy. Have a great day.
First, I'd like to welcome and thank our honored guests. We have elected officials, joining us today.
และนั่นก็คือสาระน่ารู้สำหรับวันนี้นะครับช่วงต่อไปติดตามชมคนไทยไกลถิ่นและ นาทีธรรมนาทีทอง
หน้าที่ ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่วัดเทวราชเวนิสค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับพระมหาวินัยวินยัทโลค่ะท่านเป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้ค่ะ กราบนมัสการค่ะยากขนาดไหนคะว่าเรากว่าจะทำสร้างวัดที่นี่ได้ค่ะ
สำหรับ ประเทศอิตาลีเราก็ทราบกันดีอยู่นะว่าเป็นประเทศที่
ค่ะ
เป็นหลักของศาสนาคริสต์
ค่ะ
นะซึ่งทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นนะ
ค่ะ
คนอิตาลีจริงๆนั้น นับถือศาสนาพุทธที่เป็นทางการนี้ 50,000 กว่าคนนะโยมนะ
อ่า
ในประเทศอิตาลีแห่งนี้
ค่ะ
นะส่วนความร่วมมือก็ได้รับความร่วมมือจากภาคราชการของอิตาลีเป็นอย่างดี
ค่ะ
นะเพราะประเทศอิตาลีก็เป็นประเทศเปิดพอสมควรในเรื่องของศาสนา
อ๋อค่ะแล้วอยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับการจัดงานกฐินพระราชทานที่ผ่านมา
ได้รับความร่วมมือจากทั้ง คณะสถานทูต
ค่ะ
นะทั้งกรมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ นะการบินไทย นะและที่สำคัญก็คือญาติโยมสาธุชนชาวเวนิสก็ดี
อืม
ชาวเมืองเตรวิโซเมืองใกล้เคียงก็ดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะและที่สำคัญ
อืม
ในภายในงานก็มีการรวบรวม
ค่ะ
เงินส่วนหนึ่ง นะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากเมืองไทยของเราด้วย
อืม
นะนี่ก็ถือว่า คนไทยเราอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนไกลเพียงใดคนไทยเราก็ไม่ทิ้งกันนะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบนมัสการเป็นอย่างสูงนะคะกราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพร
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ในอินเดียแต่โบราณนั้นมีค่านิยมว่าคนเราแต่ละคนนั้นเมื่อเกิดมาสังกัดวรรณะไหนก็มีชาติกำเนิดสูงส่งตามวรรณะที่ตนสังกัดเช่นคนที่เกิดมาเป็นวรรณะกษัตริย์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงวรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงวรรณะแพศย์ก็เป็นชนชั้นสูงส่วนใครเกิดมาในวรรณะศูทรวรรณะจัณฑาลถือว่าเป็นคนชั้นต่ำถ้าใครเกิดมาในวรรณะชั้นต่ำเขาก็ถือกันว่าเป็นคนชั้นต่ำอยู่อย่างนั้นตลอดไปคติอย่างนี้หรือคติที่บอกว่าคนจะสูงจะต่ำจะเลวจะประเสริฐก็เพราะวรรณะที่ตัวเองสังกัดนั้นทำให้คนชั้นล่างได้รับผลกระทบเป็นอันมากเพราะอะไรเพราะทำดีอย่างไรก็ไม่มีโอกาสก้าวหน้าในทางสังคม วันหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์เสด็จอุบัติขึ้นมาจึงตรัสสอนใหม่ว่า จงอย่าวัดคุณค่าของคนจากชาติกำเนิดแต่จงวัดคุณค่าของคนจากการกระทำของเขานี่คือการวัดคุณค่าของคนที่การกระทำซึ่งเป็นเกณฑ์วินิจฉัยที่ใช้ได้กับคนทั้งโลกและทำให้คนทั้งโลกสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้โดยไม่ถูกจำกัดอยู่ในชนชั้นวรรณะอีกต่อไป
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับท่านผอ.ไกรรวีศิริกุลครับผู้อำนวยการกองสัญชาติและนิติกรกรมการกงสุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผอ.ครับคราวที่แล้วเนี่ยได้พูดถึงเรื่องการให้บริการประชาชนไทยในต่างประเทศด้วยการ เรื่องการดึงสัญญาณบัตรไปทำบัตรประชาชนสำหรับคนไทยในต่างประเทศแล้ว
ครับ
คราวนี้มีแนวนโยบายในการ ให้บริการประชาชนแบบไหนอย่างไรบ้างครับ
อ๋อครับก็ หลังจากได้นำเสนอเรื่อง การให้บริการเรื่องบัตรประชาชนกับคนไทยในต่างประเทศโดยกระทรวงการต่างประเทศร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับใช้บริการที่สถานทูตสถานกงสุลแล้วเนี่ยได้มีเสียงตอบรับขานรับจากประชาชนที่เป็นแฟนรายการ TGN5
ครับ
มากมายมาที่กรมนะครับก็เป็นคำถามเดียวกับท่านพิธีกรถามว่า
ฮะ
หลังจากนี้ไปทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยจะทำงานร่วมกันแบบบูรณาการในอะไรเรื่องใดได้อีกบ้างนะครับขอเรียนเลยนะครับว่าตอนนี้ที่อยู่ใน
ครับ
โครงการที่เราเตรียมการอยู่คือการให้ความร่วมมือนะครับ ระหว่างมหาดไทยกับกต.ที่จะให้บริการประชาชนเรื่องการทะเบียนราษฎร์ทะเบียนครอบครัวเราจะออนไลน์ข้อมูล กันระหว่างสองกระทรวงเพื่อให้ประชาชนคนไทยในต่างประเทศสามารถใช้บริการหรือทำธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทะเบียนราษฎร์ทะเบียนครอบครัวได้เลยโดยไม่ต้องเดินทางกลับมาประเทศไทยครับ
ครับ ทีนี้เรื่องของทะเบียนราษฎร์เนี่ยถ้าดูจากของกระทรวงมหาดไทยมันก็ต้องเป็นภาษาไทยใช่ไหมฮะแต่นี้ถ้าเกิดไปใช้ในต่างประเทศเนี่ยเรื่องของการแปลเอกสารนี่ยังต้องมีการดำเนินการอะไรยังไงหรือเปล่า
อ๋อใช่ครับเรื่องการแปลเอกสารเราก็ยังมีเพราะว่ามันเป็นประเพณีปฏิบัติหรือระเบียบปฏิบัติระหว่างประเทศที่จะเอาเอกสารมหาชนจากประเทศหนึ่งไปใช้อีกประเทศหนึ่ง
ฮะ ครับ
จะต้องมีการแปลเป็นภาษากลางภาษาสากลหรืออาจจะเป็นภาษาท้องถิ่นของแต่ละประเทศซึ่งต้องผ่านกระบวนการการรับรองนิติกรเอกสารหรือที่เราเรียกว่า
ครับ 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 ฮะ
legalization
ฮะ
อย่างที่เป็นที่ทราบกันในประเทศที่มี notary public เขาก็ให้ notary public เป็นคนรับรองแต่สำหรับประเทศไทยต้องกระทรวงต่างประเทศเป็นคนรับรองเป็นหน่วยงานเดียวที่รับรองด้านนี้นะครับก็ต้องแปลเอกสารก่อนแล้วก็รับรองได้ที่สถานทูตสถานกงสุลก็รับบริการเช่นกันครับ
ไม่ ครับ ครับ อ๋อ ครับครับมันก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมแทนที่จะต้องกลับมาเมืองไทยมาเอาเอกสารที่ ก็เป็นว่าดึงได้ที่สถานทูตสถานกงสุลใช่ไหมฮะแล้วก็แปลและรับรองเอกสารโดยสถานทูตสถานกงสุลได้
แล้วก็ใช่ครับ ใช่ครับก็ เรามีบริการอยู่แล้วนะครับก็ขอคัดทะเบียนบ้านทะเบียนสมรสทะเบียนครอบครัวทั้งหลายได้แล้วก็
ครับ ครับ
แปลเอกสารเสร็จก็ทำการ legalization หรือรับรองนิติกรเนี่ยให้เสร็จที่สถานทูตแล้วเอานำไปใช้ได้เลย
ครับ อืม
นะครับ
แล้วโครงการนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อสักเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มพัฒนาระบบนะครับ
ครับ
มหาดไทยกับกต.ก็จับมือร่วมกันมาระยะหนึ่งแล้วทราบว่าทางมหาดไทยกำลังพัฒนาระบบที่จะให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันได้ตอนนี้จุดหนึ่งที่เราใช้กันอยู่คือข้อมูลบุคคล
ฮะ ครับ
เพื่อใช้ในการทำหนังสือเดินทางอันนี้เราเชื่อมกันแล้วแต่นี้ข้อมูลด้านอื่นๆทั้งทางทะเบียนราษฎร์ทะเบียนครอบครัวซึ่งมีหลากหลาย
ครับ ฮะ
คิดว่า4เรื่องแรกที่จะพูดที่จะนำมาทดลองใช้ก็คือสูติบัตรมรณบัตรนี่คือทะเบียนราษฎร์ทะเบียนครอบครัวคือทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าจะทดลองใช้4เรื่องนี้ก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับแต่ในช่วงแรกนี่ก็เชื่อว่าอาจจะยังไม่รวดเร็วทันใจท่านผู้ชมนักนะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงการทดลองเพราะว่าเจ้าที่ประจำสถานทูตสถานกงสุลเนี่ยบางท่านก็อาจจะยังไม่เชี่ยวชาญ
ใช่ครับและอย่างหนึ่งคือระบบเราต้องตรวจสอบให้แน่นอนว่า
ครับ
เราสามารถทำได้โดยเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดเพราะเรื่องทะเบียนราษฎร์ทะเบียนครอบครัวถ้าผิดพลาดแล้วโทษมหันต์นะครับ
ครับ ครับแล้วในการ ช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรพวกนี้ครับต้องทำยังไง
ด้านบริการของเราก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกองสัญชาตินิติกรอีกอันหนึ่งที่ประชาชนคนไทยในต่างประเทศใช้บริการมากคือการขอใบรับรองทะเบียนอาชญากรรม
ครับ
ในแต่ละปีคนไทยที่มีถิ่นพำนักในต่างประเทศต้องมาพิมพ์ลายนิ้วมือทำใบรับรองประวัติอาชญากรรม
ฮะ ครับ
แล้วก็ส่งมาที่ทางเมืองไทยที่กรมก็จะประสานกับสตช.
อืม ครับ
ทำการตรวจสอบให้และส่งกลับไปเพื่อเป็นหลักฐานในการขอ
ฮะ
ใบอนุญาตมีถิ่นพำนัก
ครับ
หรือวีซ่านั่นเองปีต่อปีปีต่อปี
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยนักเรียนไทยหรือคนไทยที่มีคู่สมรสอยู่ที่นั่นครับ
นะฮะเรียกว่ามีการตรวจสอบ
ครับ
คนไทยตลอดเวลานะครับทุกปีนะครับแล้วในด้านอื่นๆก็คงจะมีการพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับหนึ่งนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศที่แถลงต่อรัฐสภานโยบายรัฐบาลคือการให้บริการการทูตเพื่อประชาชน
ครับ
เน้นอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้อย่างเท่าเทียมกันและทั่วถึงไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศในกรุงเทพหรือส่วนภูมิภาคครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับได้ฟังอย่างนี้แล้วท่านก็คงสบายใจแล้วก็คงจะสะดวกขึ้นนะครับแม้ว่าท่านอาจจะอยู่ต่างแดนนะครับ กระทรวงการต่างประเทศก็ให้บริการท่านถึงที่เลยทีเดียวแต่ก็ต้องขออภัยสักนิดหนึ่งสำหรับท่านที่อยู่ห่างไกลสถานทูตสถานกงสุลนะก็ต้องใช้เวลาลงบ้างนะครับในการเดินทางมาทางสถานทูตสถานกงสุลวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ไกรรวีศิริกุลเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการแล้วก็ให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการ
ครับ
ดูแลเรื่องของบัตรประชาชนในต่างประเทศแล้วก็การใช้เอกสารของไทยในต่างประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงประเด็นต่างแดนนะครับ คุณการเริ่มที่ไหนก่อนครับ
เริ่มต้นจากเยอรมนีกันก่อนนะครับโดยคุณหมูคุณบัวผันคุณปาริชาตินะครับและคุณอุเว่มีโอกาสทำบุญเปิดร้านนวดแผนไทยที่เมืองไลฟ์ซิกนะครับโดยนิมนต์พระจากวัดสมเด็จเยอรมนีนะครับวัดพุทธวิหารเบอร์ลินวัดธรรมวิหารฮันโนเวอร์นะครับไปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลครับ
ครับต่อไปไปที่ประเทศสวีเดนครับขอเชิญชาวไทยร่วมงานบุญสงกรานต์วันที่ 21 เมษายนที่ แอร์เยอร์สเกล แฮเลนนะครับ โดยมี พิธีสงฆ์นะครับเวลา 10:30 น.แล้วก็จากนั้น เวลา 15 นาฬิกาก็จะเปิดให้มีการเล่นรดน้ำสาดน้ำสงกรานต์กันนะครับในโอกาสเดียวกันทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์มนะครับก็ได้จัดบริการกงสุลสัญจรไปบริการด้วยนะครับ
ครับได้2งานเลยทีเดียวได้สนุกสนานแล้วก็ได้กิจการของส่วนตัวนะครับเรื่องของกงสุลสัญจรครับ
ครับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ทางอีเมล thaioverseas1@gmail.com ครับ
ครับและท่านผู้ชมที่จะติดตามดูรายการย้อนหลังนะครับในวันที่ท่านลืมดูนะครับติดตามได้ทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่า Thailand Report 2012 และพิมพ์วันที่ที่ท่านต้องการดูย้อนหลังครับ
ครับแล้วก็นอกจากนี้ยังติดตามชมได้ทางช่อง Bangkok TV เครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับสะดวกทางไหนก็ติดตามชมทางนั้นนะครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน